ขับรถออกมาจากบ้านหลุบค่ายครับเลี้ยวซ้ายตามทางไปได้ครับเลาะตามหัวโรงเรียนไปฝั่งด้านซ้ายนี่เป็นโรงเรียนบ้านหลุบค่ายนะครับขับรถไปตามถนนเส้นทางที่จะไปบ้านดอนหันบ้านนาสวรรค์บ้านหลุบค่ายกับบ้านดอนหันอยู่บ่ไกลกันนะครับอยู่ห่างกันประมาณเจ็ดร้อยเมตรขับรถแป๊บเดียวก็สิฮอดกันแล้วครับเลี้ยวเบิ่งอยู่ไกลๆก็เห็นหลังคาทางบ้านดอนหันนะครับพื้นที่แถวๆนี้เป็นเขตตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิขับรถตามทางมาแป๊บเดียวก็เข้าเขตบ้านดอนหันนะครับบ้านดอนหันหมู่เจ็ดตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิจากข้อมูลเห็นบอกว่าเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่มีแค่ห้าสิบแปดครัวเรือนมีจำนวนประชากรหนึ่งร้อยเก้าสิบคนพอขับรถมาถึงทางเข้าหมู่บ้านมองนี่ก็จะเป็นสามแยกเลี้ยวเห็นป้ายบ้านดอนหันยินดีต้อนรับผมเลี้ยวขวาตามทางไปเลยครับจากที่ผมเบิ่งข้อมูลของอบตสามสวนมาครับมีหมู่บ้านที่น้อยกว่าบ้านดอนหันอีกหมู่บ้านหนึ่งคือบ้านหนองม่วงครับมีสี่สิบสองครัวเรือนมีจำนวนประชากรหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนพอขับรถเลาะมาถึงหมองนี่มันบ่แม่นทางเข้าหมู่บ้านครับมันเป็นทางเลาะอ้อมบ้านทางเข้าหมู่บ้านผมคิดว่าน่าจะเป็นสามแยกแรกครับที่เลี้ยวซ้ายเข้าไปก่อนที่จะถึงป้ายบ้านดอนหันผมเคยมาบ้านดอนหันสมัยเรียนม.ต้นครับพี่น้องเพิ่นพามาหาพี่น้องอยู่บ้านดอนหันนี่แหละผมก็จำบ่ได้ครับว่าบ้านหลังใดหลังจากนั้นก็บ่เคยมาอีกจักเที่ยเลยครับบ้านดอนหันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองพอขับรถมาตามทางมาจอดตรงบริเวณมองนี้ครับเลี้ยวเบิ่งไปข้างหน้าเป็นวัดครับวัดประจำของบ้านดอนหันวัดสัมพันธ์ครับเป็นวัดประจำหมู่บ้านของบ้านดอนหันเลยครับเลี้ยวเบิ่งไปก็เป็นหัวสวยงามเนาะหัวสีแดงๆขับรถเลาะตามทางต่อไปครับบ้านข้างหน้าเป็นบ้านนาสวรรค์ครับบ้านดอนหันห่างจากบ้านนาสวรรค์แปดร้อยเมตรพื้นที่หมู่บ้านแถวๆนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกันครับอยู่บ่ไกลกันเลยพอขับมาจากน้อยครับเลี้ยวเบิ่งไปทางด้านซ้ายก็เหลียวเห็นทุ่งนาพอขับรถมาถึงพื้นที่บ้านนาสวรรค์บรรยากาศดีสวยงามครับเหลียวเบิ่งไปทั้งซ้ายทั้งขวาก็มีแต่ทุ่งนาสมกับชื่อบ้านนาสวรรค์คักอีหลีครับพอมาถึงหมองนี้เป็นสามแยกครับทางเข้าหมู่บ้านเห็นป้ายข้างบนเขียนบอกว่าวัดเสนาถไพบูลย์น่าจะเป็นวัดประจำของบ้านนาสวรรค์ครับบ้านนาสวรรค์หมู่สิบเอ็ดตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิผมขับรถมาจอดตรงบริเวณป้ายทางเข้านี่แหละครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาชมวิวชมบรรยากาศทางเข้าบ้านนาสวรรค์เดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านซ้ายมือก็เห็นบ้านสามสี่หลังเพิ่นกำลังเปิดเพลงม่วนกันเลยครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีงานอีหยังกันขับรถเลาะตามทางเส้นทางที่จะไปบ้านนาสวรรค์กันเลยครับเนี่ยเลี้ยวเบิ่งไปทางซ้ายทางขวาก็มีแต่ทุ่งนาพอขับรถเข้ามาก็เห็นป้ายอยู่ข้างหน้านะครับป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะครับบ้านนาสวรรค์หมู่สิบเอ็ดตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิจอดรถเลาะเบิ่งบริเวณแถวๆนี้ครับเลี้ยวเบิ่งไปทางซ้ายมือขวามือผมนะครับมีแต่ทุ่งนาครับสมกับชื่อหมู่บ้านดีครับบ้านนาสวรรค์เลี้ยวเบิ่งไปไกลๆก็เห็นเป็นวิวภูตะเภาครับบรรยากาศดีสวยงามผมมาหาเลาะเบิ่งบ้านนาสวรรค์เป็นช่วงนาฝนครับช่วงนี้ไทบ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดนากันเลี้ยวเบิ่งไปทางใดก็มีแต่ไร่มีแต่นาครับบรรยากาศเขียวสวยงามสบายตาครับเนี่ยผมละมักบรรยากาศหมู่บ้านจังซี่แหละครับมาเลาะบ้านนาสวรรค์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับผมบ่เคยมาบ้านนาสวรรค์จักเที่ย พี่น้องผมเคยพามาแต่บ้านดอนหันครับบ่เคยเข้ามาถึงบ้านนาสวรรค์เลยไปครับเข้าไปหาเลาะเที่ยวเลาะชมบรรยากาศบ้านนาสวรรค์กันครับพอขับเข้ามาในบ้านบรรยากาศหมู่บ้านก็ดีสวยงามนะครับเนาะเหลียวเบิ่งไปทางใดหมู่บ้านก็ดูสะอาดสะอ้านดีครับบ้านนาสวรรค์หมู่สิบเอ็ดตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิผมไปหาข้อมูลของบ้านนาสวรรค์มาครับเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดพอดีเลยครับผมว่ามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครัวเรือนมีจำนวนประชากรหกร้อยแปดสิบหกคนถือว่าเป็นหมู่บ้านกำลังพอดีนะครับบ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดขับรถเลาะชมวิวชมบรรยากาศบ้านนาสวรรค์ต่อมาอีกครับฟังทางนี้ก็มีทุ่งนาคือกันครับพอขับรถเลาะต่อมาอีกมาถึงหมองนี่เป็นสี่แยกครับเลยเบิ่งไปทางด้านซ้ายมือของผมครับเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาของบ้านนาสวรรค์ขับรถไปเบิ่งนะครับเป็นชื่อโรงเรียนหยังชื่อโรงเรียนว่าบ้านดอนหันนาสวรรค์ครับเป็นโรงเรียนสองหมู่บ้านครับที่มาเรียนร่วมกันเลี้ยวไปเบิ่งบรรยากาศโรงเรียนก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีสวยงามครับเลี้ยวเบิ่งไปก็เห็นมีเด็กน้อยมาเล่นอยู่สนามฟุตบอลกันอยู่ขับรถเลาะต่อไปครับเลาะไปตามทางเลาะไปตามหัวโรงเรียนนะครับข้างหน้าเป็นวัดครับเป็นวัดประจำของบ้านนาสวรรค์ครับเนี่ยวัดนี้ชื่อว่าวัดเสนาถไพบูลย์ทางเข้าวัดก็ดูสวยงามเลี้ยวเบิ่งไปภายในบริเวณวัดก็ดูร่มรื่นเงียบสงบดีครับหลังจากที่หาเลาะเบิ่งวัดเลาะเบิ่งโรงเรียนบ้านนาสวรรค์เสร็จแล้วขับรถออกมาครับสิหาทางออกจากบ้านนาสวรรค์คิดว่าน่าจะย้อนกลับไปทางบ้านดอนหันบ้านหลุบค่ายทางเก่าพุ่นละครับไปทางบ้านแทนขับรถเลาะเลี้ยวซ้ายตามทางจากแยกโรงเรียนมาเลยครับเนี่ยเลาะตามหมู่บ้านมาชมบรรยากาศบ้านนาสวรรค์ฟังทางนี้ครับฟังทางด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นศาลากลางบ้านบ่ครับนะเหลียวเห็นเป็นหอกระจายข่าวผมขับรถเลาะบ้านนาสวรรค์มาก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่บรรยากาศเงียบสงบดีครับผมมาหาเลาะบ้านนาสวรรค์เป็นช่วงสี่โมงแลงครับเป็นช่วงหน้าฝนไทบ้านเพิ่นอาจจะบ่ทันเลิกการเลิกงานบ่ทันเข้ามาในบ้านกันบรรยากาศในหมู่บ้านเลยเงียบสงบครับขับรถเลาะตามทางครับหาเส้นทางที่จะออกจากบ้านนาสวรรค์ผมคิดว่าน่าจะเป็นแยกข้างหน้าแท้ๆแหละสามแยกข้างหน้าน่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านตอนแรกที่ผมเข้ามาแมนบ่ครับแมนบ่ทางเข้าบ้านนาสวรรค์บ่ครับเนี่ยเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายแมนอีหลีครับเหลียวเห็นป้ายเหลียวเห็นภูตะเภาเป็นจังไดครับบรรยากาศบ้านนาสวรรค์ตอนช่วงหน้าฝนตอนสี่โมงแลงครับผมก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ดีสวยงามครับผมละมักบรรยากาศหมู่บ้านจังซี่นะครับเป็นหมู่บ้านขนาดบ่น้อยบ่ใหญ่บรรยากาศกำลังดีเลยครับไปครับเดินทางเลาะต่อไปครับจะออกจากบ้านนาสวรรค์แล้วสิย้อนกลับไปทางบ้านดอนหันบ้านรูปค่ายไปทางบ้านนาดีไปทางอำเภอบ้านแท่นพุ่นละครับโปรดติดตามชมกันได้เด้อครับสยามการเลาะสิพาพี่น้องบ้านเฮาเลาะไปทางใดอีก